วันนี้เนาะเรียกว่าเปิดกันเลยไม่ต้อง spoil กันแล้ว
ครับผม
ยังไงบ้างจ๊ะของเรา
เปิดอะไรคะเปิดอะไรก่อน
ก็มีการเปิดตัวเพลงไปแล้ว
เออ
ก็เป็นเพลงใหม่ของพวกเรานะครับเพราะว่าคือด้วยความที่เราอ่ะเวลาไปอีเวนต์หรือว่าเวลาไปโชว์อะไรเงี้ยครับ
ครับผม
เราจะไม่ค่อยมีเพลงรักเท่าไหร่ เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราควรต้องมีเพลงรักไว้โชว์สักหนึ่งเพลงอะไรอย่างงี้เราก็เลยคิดกันว่าเราจะอยากให้เพลงรักออกมาในทิศทางไหน
อืม
แล้วก็เลยปรึกษากับทางค่ายแล้วก็ปรึกษากันด้วยเนาะแล้วก็ออกมาเป็นเพลงระหว่างเรา Between Us นะครับ
ครับผมก็
ก็สามารถรับฟังได้แล้ว
เออแล้วเนื้อหาล่ะ
เออเนื้อหาเนื้อเพลง
ให้เขาเป็นคนถามสิ
<laughs> เอาเหรอเอาเหรอ
อ่ะ
เป็นนักข่าวเองซะละ
เออเธอไม่ช่วยตอบเลยเหรอ
เออ
โอเค
เนื้อหาก็
เนื้อหาพูดตรงๆว่าก็เอาเป็นชีวิตประจำวันของเรา น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแล้วหลายคนก็ถามว่าแบบความสัมพันธ์ของเรามันเป็นแบบไหนทำไมมันน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนเข้าไปฟังในเพลงเพราะว่าชีวิตของเราเหมือนในเพลงเลย
ใช่
อันนี้คือความสัมพันธ์ในเพลงหรือว่าความสัมพันธ์ในอะไรเอ่ย
หรือใน
ในชีวิตจริงในชีวิตจริงครับ
ใน
อ๋อเหรอคะ
ก็เป็นเหมือนในเพลงเลย
เออเป็นในเพลงคือตามที่เราเห็นไหมว่าหลายคนมองว่าเออคู่เราเป็นแบบแฟนกันแล้วหรืออะไรกันแล้วหลังจากที่ปล่อยออกมาให้ได้เห็นกัน
ก็เป็นความรักที่หวังดีต่อกันและกันครับ
อ๋อ
ต้องเสริมแล้วล่ะค่ะ ดียังไงเอ่ย
เสริม
เออ
ก็ครับ ก็จริงๆ ด้วยความที่เราสองคนสนิทกันมากแล้วเราก็อยากจะสื่อสารว่าจริง ๆ แล้วคู่เราเป็นแบบไหน เราก็เลยสื่อออกมาทางเพลงว่าจริง ๆ แล้วไม่ว่าใครจะมองว่าเราแบบเป็นอะไรกันอะไรเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายแล้ว finally เราสองคนก็คือแบบมีความรักที่ จริงใจต่อกันเพราะฉะนั้น
อืมใช่
อืม
เราก็เลยอยากจะสื่อออกมาว่าแบบ จริง ๆ ไม่รู้ว่าต้องเรียกคำนี้ว่าอะไร แต่ว่าเราเรียกมันว่าแบบ ความรักที่จริงใจ
อืมมันก็กลายเป็นเพลงชื่อเพลงว่าระหว่างเรา
ใช่
อ๋อ
feedback เป็นยังไงบ้างคะเออตั้งแต่ปล่อย
feedback
คือพอปล่อยเพลงออกไป feedback ดีครับ เพราะว่าแฟนๆ หลายคนไม่ค่อยเห็น
ก็รอเออ
มุมนี้เท่าไหร่ เพราะเพลงที่เราปล่อยไปก็ Dancing with the Devil ก็แบบ dark หน่อย ก็มีความแบบเวียดเวียใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วพอปล่อยอีกเพลงมันเป็นเพลงเศร้า
อืม
เขาเลยบอกทำไมคู่เราไม่ค่อยหวานเลยอะไรอย่างนี้ ก็เลยปล่อยเพลงนี้ไปเพื่อแบบเขาเรียกว่าให้แฟนๆได้แบบ
อืม
อิ่มอิ่มหนำ
ใช่แล้วก็เป็นเพลงแรกของมอสด้วยผมไม่เคยร้องเพ่ลงนะทุกคนแล้วก็เป็นเพลงคู่แรกของเราก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ตอนอัดเพลงนี่คือแบบลุ้นสุดๆว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยฮะ
ใช
เออ
พอออกมาก็ พอใจ แล้วก็ทุกคนก็แบบพอใจกับผลงานพวกเรา
อืม
แสดงว่าเราก็คือติดตามอ่าน feedback จากแฟนๆ
ใช
อืมครั่บผม
แล้วใช่ไหมคะชื่นอกชื่นใจไหมคะ
โห
ชื่นใจนะฮะ เพราะว่าพอคนอื่นบอกเอ้ยมอสก็ ร้องได้นะอะไรเงี้ยฮะออกผลงานใหม่ๆออกมาบ้างอะไรเงี้ยก็อุ้ยมีกำลังใจแล้วก็อยากจะออกเพลงต่อไปเร็ว
อืม
คือเขาว่าชอบเป็น feel ว่าแบบทำไม่ได้ทำไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะไม่เคยทำผมอยากจะบอกทุกคนว่าอะไรที่เราไม่เคยทำไม่ได้หมายความว่าเราทำไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องลองฝึกจนถึงเต็มที่ก่อนแล้วให้เขาเรียกว่าให้ผลงานมันตอบเราเองว่าเราทำได้หรือไม่ได้
ๆอืม
จริงๆก็คือแสดงว่าเป็นกำลังใจให้ตลอด
แสดง เป็นกำลังใจให้แบงก์ก็เป็น มอสตลอด
ถ้าเรื่องนี้คือผมค่อนข้างหนักเลยเพราะว่าเขา fail ง่ายมากสำหรับการร้องเพลงเพราะเขาไม่เคยทำมาก่อนผมต้องให้กำลังใจเขาวินาทีต่อวินาทีเลย
อืม
เพราะว่าตอนอัดอะคือด้วยความที่ถ้าใครไม่เคยอัดมันจะค่อนข้างกดดันมันอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมที่แคบ
อืม
มันจะมีภาวะกดดันเยอะมากแล้วเพลงมันสดใสเพราะฉะนั้นผมก็จะคอยส่ง energy บวกตลอดว่าแบบเฮ้ยเราไม่ต้องไปคิดถึงบรรยากาศโดยตรงนี้นะเราให้คิดถึง moment นี้ทำแบบนี้อะไรเงี้ยเขาก็ไปกับสถานการณ์ที่เราแบบบอกให้เขาไปอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ออกมาเป็นเพลง
เออ
กลับกลายเป็นว่าอัดเพลงคนเดียวแต่ว่ามีอีกคนอยู่ในห้องด้วยยิ้มอยู่นะ
เอ้
อื
ยอันนี้
ม
<laughs> ยิ้มเป็นกำลังใจ
คือขิงเหรอขิงคนอื่นเหรอ
บอกเล่าครับ
เออ
เออ
เอา
<laughs> อย่างนี้ขาดกันไม่ได้แล้วสิเพราะว่าเขาให้กำลังใจแบบว่าทุกวินาทีขนาดนี้
ก็เหมือนกินน้ำฮะ
อืม
อืม
อธิบายสิ
ขาดได้ <laughs> เราเล่นเราเล่นขาดไม่ได้ขาดไม่ได้ครับเพราะว่าเขาเป็นกำลังใจให้ผมทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็
เฮ้ย
อืม
คอยสอนคอยบอกตลอดถ้าไม่รู้ว่าวันหนึ่งผมไม่มีเขาไปผมก็อาจจะตาย
เออ
ก็จริงครับ
จริงขนาดนั้น
เห็นว่ากระแสฮอต
<laughs> ตายยัง
กระแส
ฮิตมากเลยจะมีไป fan meet ที่ต่างประเทศเหรอ
อ๋อใช่ครับก็เดี๋ยวจะมี
อ่าใช่ครับ
fan meet ที่ต่างประเทศด้วยแล้วก็อยากให้แฟนๆเขาเรียกว่ารอติดตามนะครับเราก็เตรียมโชว์กันมาค่อนข้างหนักและอีกอย่างสิ่งที่อยากให้กำลังใจสุดๆเลยก็คือการเต้น
อืม
อืม
คือผมกับมอสคือเต้นไม่ได้เลยเป็นคนที่เต้นไม่ได้ขยับตัวแล้วมันแปลกตอนนี้เราก็ซ้อมแบบเขาเรียกว่า move ร่างกายให้ดูธรรมชาติอะไรเงี้ยแล้วก็โชว์เต้นน่ารักน่ารักแล้วก็มีเต้นแบบจริงจังด้วยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามในแฟนมีต
ครับ อืม ใช่สามารถซื้อบัตรได้แล้วครับเป็นแฟนมิตรเกาหลี
ใช
ก็แฟนไทยหลายๆคนก็บอกว่าทำไมไม่จัดที่ไทยก่อนจริงๆเราจัด
่ จริงๆจัดที่ไทยก่อนแล้วแต่ว่ามันโดนเลื่อน
แต่ว่าเราใช่ก็เลยแฟนๆหลายคนก็เลยซื้อตั๋วตามไปที่เกาหลีก่อนเลยใช่่อืม
ใช ซึ่งจะบอกว่าคือไปแฟนมีตเกาหลีใช่ไหมครับเราก็ไปแบบไปทำกิจกรรมอะไรเงี้ยแต่ว่าเตรียมเสื้อผ้าไปเยอะมากเพราะว่าผมไม่เคยไปเกาหลีมาก่อนเลยผมก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวจะไปทำคอนเทนต์มาฝากแฟนๆชาวไทยให้ทุกคนได้เห็นว่าแบบเฮ้ยที่เกาหลีเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็จะมีการ
อืม
หมายถึงเราสองคน
เก็บบรรยากาศด้วย
เราสองคนก็ไปเป็นยังไง
ที่เกาหลีเป็นยังไง อย่างเงี้ยเหรอ
หมายถึงเกาหลีเป็นยังไงสิครับ
ใช่ครับ
เออ
อ๋อใช่ครับ
แสดงว่าจะมี moment คู่ของเราเสิร์ฟนอกจาก fan meet ด้วยที่เกาหลีอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช
อ่ะก็ต้องรอดูต้องรอ่ดูครับ
อ๋อ
รอดูครับรอดู
โมเมนต์นี่คืออะไรอะไม่เคยมีเลยอะ
อืม
เอาละ
moment แบบรักๆหวานๆอะไรเงี้ยเสิร์ฟให้แฟนๆไง
<laughs> อืม
เพราะพวกเราก็สนิทกันมาก
ครับ
เออ
เออ
อืม
ช่วงนี้เริ่มไม่ค่อยสนิทแล้ว
เอา
อ้าว
อ่ะ
ยังไงเออ เพลงกันเหรอเออ
เออ แล้วที่เกาหลีแล้วมีที่อื่นมีแผนที่จะไปที่อื่นๆต่ออีก
อ๋อจริงๆมีอีกหลายประเทศเลยครับแต่ว่าถ้าเท่าที่รู้ตอนนี้คือที่ confirm มาก็จะ ที่เกาหลีเสร็จแล้วก็บินกลับมาที่ไทยครับ แล้วก็อาจจะมีไปที่ไต้หวันด้วย
อืม
แล้วก็มีในเอเชียนี้ก็มีอีกประมาณ 2-3 ประเทศครับ
อืม
ก็เดี๋ยวรอติดตามว่าจะเป็นประเทศไหนบ้าง
ก็ moment หลายที่แล้วแหละ
อืมก็เราติดตามชมกันเนาะคู่ของ mosbank เนาะ
ใช่แต่จริงๆ
ครับผม
อยากให้รอชมมากๆ เพราะว่าผมเตรียมคอนเทนต์เยอะมาก เพราะเราไม่เคยไปเราจะตื่นเต้นเราก็เลยเตรียมคอนเทนต์ไปเยอะมาก
นี่ตาเป็นประกายแล้วนะเอออยากไป
อืม
เออ
แล้วนะอยู่สนามบินแล้วนะ
อยากไปวันนี้เลย คือเป็นคนชอบเที่ยวมากอย่างที่ทุกคนเห็น
เออ ประเทศหลายประเทศก็เปิดแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้ไปเลยฮะแพ็คกระเป๋ารอตั้งแต่เดือนที่แล้วครับ
จริงสามใบแล้วอะ
กระเป๋ากระเป๋าจะปีแล้วฮะเมื่อไหร่จะได้ไปสักที
จริง
เออ
อืม
อ่ะ สุดท้ายฝากอะไรถึงแฟนคลับที่ support คู่ของเราหน่อยครับมอสแบงค์ครับ
ก็
ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติก็อยากจะบอกว่าผลงานของพวกเราออกมาให้ทุกคนได้เห็นเยอะแยะมากมายนะครับแล้วเราก็กำลังจะมี fan meet ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าลืมไปกดบัตรนะฮะเพราะว่าเราเตรียมโชว์เตรียมอะไรมากมายให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ได้รับฟังนะครับตั้งใจมากๆอยากให้ทุกคนมาดูกันแล้วก็มาเจอกันที่ fan meet นะครับหลายๆประเทศเลยก็เจอกันนะครับขอบคุณนะครับผม
ครับผม ครับก็สุดท้ายนะครับก็อยากขอบคุณแฟนๆ ทั้งชาวไทยแล้วก็inter fan นะครับที่แบบยังคอย support เราแล้วก็ให้กำลังใจมอบความรักความอบอุ่นให้โดยตลอดเลย
อืม
ทั้งๆที่ซีรีส์ก็จบไปแล้วนะครับแต่ก็อยากให้ทุกคนแบบอดทนรออีกนิดนึงซีซั่น2กำลังมาแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนอดทนรอ ก็ไม่มีอะไรจะบอกทุกคนนอกจากว่าเจอกันที่ fan meet นะครับจะทำให้เต็มที่ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับผม
โอเค ขอบคุณมอสแบงค์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ